ครับสวัสดีครับตอนนี้มาหากินข้าวโรงอาหารโรงเรียนโนนสูงครับดูได้หน่อยครับแต่เต็มแน่น้องมุนหน่อยน้องมุนหน่อย ข้างหลังเลยข้างหลังเลย นี่ครับ ช่วงนี้เป็นรอยต่อระหว่างเด็กน้อยมต้นกับมปลายไปพักนะครับวันนี้วันที่17 18 18พฤศจิกา65นะครับ นี่ก็ลองมาหาดูกับข้าวอันนี้20 บาทนะครับเนี่ย โอ้ยอย่างมากเลยเนาะ อันนี้ยำไข่ดาวก็กะเพราไอ้กับอะไรพะแนงเนาะ ปกติอร่อยนะครับ ก็คุ้มค่านะทำไปก็ขายได้นะคิดว่า อร่อย ได้ครับไม่ได้ ไอ้นายกินข้าวยังถามเพื่อนกินข้าวยังลูกกินแล้วกินแล้วไง อร่อยไหม อร่อยอร่อย อิ่มไหม พอจะได้ ก็เลยเราก็กำลังใช้ สแกนปั๊บสแกนปุ๊บก็จ่ายตังค์แต่ได้ข่าวอีก ต้นนาก็จะเปลี่ยนด้วยไม่ใช่คูปอง เพราะว่ามันยุ่งยากอะไรก็ลองเช็คดูในคลิป อันนี้ก็จะเติมเงินนะครับเนี่ยจะเติมเงินเราก็ไป สแกนนู่นไม่ค่าจะสแกน จะมีที่สแกน แต่ข่าวต้นเดือนหน้าธันวา65จะเลิกใช้นะครับเพราะว่ามันยุ่งยากแล้วก็มัน อะไรประเด็น มันมีข้อแม้อะไรมากมายเพราะนั้นก็เป็นการทดลองใช้นะครับใช้มาประมาณ จะเดือนละเทอมที่แล้ว4-5 เดือน ก็เรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดกันไปครับก็จะมีการแก้ไข <coughs> เลิฟอยู่ <laughs> แต่ว่ากับข้าวเองยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ กับข้าวในโรงเรียนอร่อย อร่อยทุกเจ้าเลย นี่ยำไข่ก็อะไรพะแนงไก่ ดีกว่ามันขายได้เนาะ ครับอันนี้ก็ พิเศษ25มั้งครับมีหลายเจ้าครับนู่น ลองสั่ง โอ้ยประมาณ10 เจ้าครับ ครับมีมารีวิวคุณภาพกับข้าวกับน้ำเด็กน้อยครับตัวนี้เด็กน้อยมอต้น